ต่อมาครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเนตรดาว วัชรชัยนันทวงศ์ครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัทเชอร์พราวจำกัด กับ Super Grand Sponsor แบรนด์พานทองของเราครับ สนับสนุน Miss Grand Thailand 30 ล้านบาทครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ แบรนด์พานทองด้วยนะครับ กับอีกหนึ่ง Super Grand Sponsor ของเราครับ และไปต่อกันที่ท่านต่อมาครับ ขอต้อนรับคุณพิทวัฒน์ฉิมกิจ ตัวแทนในนาม CEO รัชชาไลท์ไฮยาบูเตอร์ซีรั่มแอนด์วิซีรัชชา และท่านต่อมาครับ คุณโบสุธิตา Chief Marketing Officer for U2 Cosmetics And next, so please welcome Dr. Kim Hyung-jun, Chief Doctor of Nanoplastic Surgery Hospital from South Korea. และท่านต่อมาครับ คุณทิติมาจตุรงคเวชครับ ผู้จัดการส่วนธุรกิจ ICC บริษัทไลออนประเทศไทยผลิตภัณฑ์ Fresh and Soft และท่านต่อมาครับ คุณสร้างสิทธิ์อัคราสาครับกรรมการผู้บริหาร Believe Natural ท่านต่อมาครับ คุณวนัชพร พรพงษ์อธิคมครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท All Things Marketing จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ยาสีฟัน Orthodentics ท่านต่อมาครับ คุณพงศ์วิวัฒน์ ทีฆคีรีกุลครับ รองกรรมการผู้จัดการสายงานสื่อสารการตลาด และสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ บริษัทคามาจำกัดมหาชน แบรนด์โบย่า ท่านต่อมาครับ คุณจิดาภางามอัจฉริยกุลครับ Project Manager บริษัท MS Estate จำกัด ท่านต่อมาครับ นายแพทย์ณัฐพลวงเกียรติขจรครับ ผู้บริหารคิวพามคิวคลินิก ท่านต่อมาครับ คุณครูปาครับ Miss Grand Thailand 2014 ครับ เจ้าของสถาบัน The Pochera ท่านต่อมาครับ คุณวิชัยศรีหาพรหมครับ brand designer ฉัตรคอสเมติก ท่านต่อมาครับ คุณวนิสาดวงจินดาครับ กรรมการผู้จัดการแบเบอรี่ ท่านต่อมาครับ คุณฐานิยารัตยาพิมลครับ Managing Director แบรนด์กระเป๋าเดินทางโรมา ท่านต่อมาครับ คุณสุภาจูทพุทธิครับ ผู้อำนวยการฝ่ายขาย Golden Tulip South Green Hotel Bangkok ท่านต่อมาครับ คุณอาทิตยาแสงรัตนทองคำครับ Vice President of Sales and Marketing The Twin Towers Hotel Bangkok ครับ ท่านต่อมาครับ คุณณชกรชัยบุตรครับ Chief Executive Officer Designer ห้องเสื้อ Cutting House ท่านต่อมาคุณศาสตราชัยฉายศาสตราครับ Personal Stylist and Designer กาลนานไปไป ท่านต่อมาครับ คุณพัทรวีนิโรธชัยสารครับ เจ้าของห้องเสื้อพัทรวีดีไซน์ ท่านต่อมานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับตัวแทนของ Blue Elephant ขอเรียนเชิญดรสรัญยูอินทาทองครับวิวัลกา Brand Director and Factory Manager ท่านต่อมาครับ คุณธนพัฒน์กองสมบัติสิริครับ เจ้าของแบรนด์รามสีตา ท่านต่อมาครับนายแพทย์นฤบดีเวชกิจครับ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพรินซ์สุวรรณภูมิ และท่านต่อมาครับคุณสิวานันท์ศรีทันครับเจ้าของแบรนด์ดอกไม้สิวานันท์ ต้องขอขอบคุณคุณณวัฒน์เป็นอย่างสูงครับเอาละครับและนอกเหนือจากนี้ครับผมต้องขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนดังต่อไปนี้ครับขอขอบคุณครับ BFit Riches and BFit Balance ตัวช่วยของหุ่นที่ใช่และสุขภาพที่ดี ขอขอบคุณครับ TQM Insurance Broker ขอขอบคุณ Wing Invention ไทย Lion Air GL Garlet Design ขอขอบคุณครับ AT Export ร้านตำ20 PM Center MGI ขอขอบคุณครับนางงามแบรนด์ เวโรล่า Beauty Locks น้ำหอมฟินเวอร์ MGI Shop MGI Hall ครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้สนับสนุนของเราทุกท่านด้วยนะครับที่ร่วมกันสร้างความยิ่งใหญ่ที่จะมาตามหาดาวดวงใหม่ครับกับ A Star Is Born ของ Miss Grand Thailand 2025 เลยนะครับแน่นอนครับว่าสำหรับนะครับในช่วงต่อไปครับน้องๆของเราทั้ง 11 คนครับก็จะมาพบกับคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับซึ่งในรอบนี้เราจะมากับแฟชั่นโชว์ชุดพิเศษนะครับของอีกหนึ่ง Super Grand Sponsor ของเราและขอเสียงปรบมือต้อนรับพวกเธอครับกับแบรนด์ Aura Rich Fashion Show ครับ